ป่วยกายแล้วก็ไม่นานก็จะป่วยใจตามมานะป่วยใจตามมาในที่สุดหลายคนก็คิดสั้นไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ในสภาพที่เขาอยู่นั้น ปัจจุบันเนื่องจากความผันผวนของชีวิตนะคะสถานการณ์ในโลกของเราปัจจุบันก็ยอมรับว่าเกินควบคุมหลายทีมหลายคนในโลกนี้พยายามควบคุมสถานการณ์โลกไม่ว่าจะเป็นสงครามหรือว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งความสวัสดิภาพทั้งฝ่ายร่างกายโดยเฉพาะเชื้อโรคนะคะได้เกิดขึ้นในโลกของเราทำให้หลายๆชีวิตมีอาการ หลายๆคนเหมือนเขามีอาการเป็นอัมพาต อัมพาตในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นอัมพาตฝ่ายการเงินการงานสถานการณ์ครอบครัวนะความสัมพันธ์ในครอบครัว หลายครั้งเราก็รู้สึกว่าเราดิ้นไม่ได้เราขยับไม่ได้ตันไปหมดตีบตันไปหมดบางคนทำไงคะเขาแก้ปัญหาด้วยการเข้าหาสิ่งลี้ลับ สิ่งที่เขาคิดว่าจะช่วยเขาได้อำนาจลึกลับ บางคนก็เลี้ยงดูวิญญาณนะคะเอาวิญญาณบางอย่างมาเลี้ยงเป็นลูกบางคนก็ไปนับถือสิ่งลี้ลับบางคนก็ทำทุกอย่างเพื่อจะเชื่อว่าจะมีอำนาจลึกลับในโลกนี้ช่วยเขาได้ เคยพี่น้องอาจจะเคยผ่านตานะคะที่เราเห็นบางคนเอา เอาของเล่นมาเลี้ยงเป็นลูกนะคะเลี้ยงแล้วก็เขากับวิญญาณจะผูกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หลายคนก็ถึงกับอุทานว่า เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง